อันนี้ย่างรอบสอง นี่ย่างรอบสอง ป๊าด เต็มกะละมัง โอ้ย ไปห้อง นี่ น้ำจิ้มคอยดู แซ่บแซ่บนี่ แล้วก็อันนี้ โอ้โห ของดีจากเพจนางน้อยนะคะ เฮ็ดเองกินเองด้วยค่ะ ชอบทำกับข้าวเป็นชีวิตจิตใจ เพราะทำแล้วมันแซ่บก็เลยทำกินเอง ไปซื้อเขามันก็ โอ้ พุ้นน่ะ อ๋อ โทรมาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดก็ได้
ติดขอบเกิน
แต่แซ่บแท้ยา เอากินอีกเบน กิน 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 ปะทุ ปะทุ เอาลูก เอา ลุย ลุยรอบสอง ย่างอีกรอบสอง มึงดูไง เงิน 1,300 นะ รวมทั้งปลากระพงพร้อม กุ้งสิบ่ 4-5 โลพุ้นวะ โพดโพ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เส้นอันนี้ เส้นหมี่เนี่ยลวกแล้วก็เอากระเทียม แล้วก็กระเทียมเจียวเนี่ยราด โอ้ย แซ่บ แซ่บแต่มันแล้วก็กินกับผักนะ ผักสด
แม่
ไหนคะ โอ้โห อ๋อ ถูมันกุ้งอะ มันสดเนาะ มันเลยเป็นแต่กินนะ มันก็ผักสด โอ้ รอบสองแล้วจ้ะ ดาวรอบสองแล้วเนี่ย เอา นะ น่าทานไหมคะ โอ้โห
Sigma boy Sigma boy
ขอบคุณ แซ่บหลาย นั่งพักยกแรกผ่านไป ยกสองกำลังเริ่มนะ ไหนน้องเบนลุย
มันร้อน
โอ้ ลูกมันร้อนเหรอ ร้อนใช่ไหม
ร้อน
นะ ก็ย่างมาใหม่ๆ เนาะ พูดนะ โอ้ my god โอ้โห รอบนี้พ่อย่างสุกดีแท้นี่ พูดนะ เนาะ เออ รอบแรกย่างบ่สุกหิว
แต่อร่อย
แต่อร่อยมากค่ะ เต็มคำ เอาคุณอิ่มแล้วเหรอคะ โอ้ คุณนะ จะแซ่บให้แซ่บขาด คุณนะ ผักสดนะ โอ้ย อันนี้ก็แซ่บด้วยเนี่ย น้ำจิ้มนี่นะ น้ำจิ้มนี่ก็อร่อยนะคะ
ซาวให้เบิ่งได้เบิ่ง
น้ำจิ้มนะ ผู้ใด
จับไว้นะ
มันฮ้อน เออ มันฮ้อนๆ อยู่เลยเนี่ย ย่างนะ ป๊าดโถ ของแซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินเอง โอ้ย แซ่บ นั่งพักให้ท้องลงก่อนแล้วยังจะกินรอบสอง <laughs> โอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ มุดทะลุจอมาทานด้วยกันนะคะ
อิ่ม
ซีฟู้ดนางน้อยนะคะ กุ้งเผา กุ้งแม่น้ำนะคุณนะ
แกะบ่เก่ง
เอากินลูก
แกะให้เบิ่ง
เออ คุณนะ มันฮ้อน
สุกแบบ มันบ่ได้แบบเนื้อเด้งๆ เลย
คุณนะ เนื้อเด้งดึง เอา นี่เลย เนื้อเด้งเด้ง เด้ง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 
อ่ะ
ฮ้อนติ
เออ ใช่ ร้อนมาก
อ๋อ ร้อนจริงๆ มันฮ้อนมันถึงสินะ เนื้อเด้ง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 
ตัวบักใหญ่
โอเคค่ะ